สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่นอกพื้นที่นะคะ อยู่นอกพื้นที่เลย จะมาบอกเคล็ดลับเด้อ ใครกำลังที่แบบว่ายังไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีพื้นที่ในการไลฟ์ตรงไหนนะคะแพรอยากจะบอกตรงนี้ ตรงที่แพรนั่งอยู่เนี่ยเป็นหน้าร้านของร้านอาหารนะคะ แล้วตอนแรกอะแพรกะว่าแพรก็จะ วันนี้เรามีนัดกันเนาะก็คือเรื่องของการปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ 8นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับอาหารนี่แหละ แล้วทีเนี้ยในความตั้งใจอะคืออยากจะมาให้ทุกคนเห็นภาพนั่งคุยกันไปด้วยแชร์หนังสือตรงนี้ไปด้วยนะคะ ผ่านการทานอาหาร แต่ปรากฏว่าเมื่อมาถึงที่ร้านแล้วอะค่ะ คือ ก็ ตอนแรกกะว่าจะนั่งข้างบนเนาะมันมี2ชั้น แต่ว่าวันนี้นะคะ ปรากฏว่าข้างบนเขาไม่เปิดนะ ไม่เปิดเลยทีนี้แพรก็เลยถือโอกาสว่าทานข้าวเสร็จก็บรรยากาศดีๆนะคะ ตรงนี้ก็ อยู่ด้านข้างของร้านนะคะ กับเก้าอี้ ที่เขามีให้ นั่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูพัชซี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่นอกพื้นที่นะคะ ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ก็มาทานอาหารนะคะ แต่ว่าก็มาทานคนเดียว <laughs> มาทานคนเดียวนะคะ ปรากฏว่าวันนี้มันก็เป็น day 8 แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าแพรอยากจะให้ทุกคนแบบเห็นบรรยากาศในการทานอาหาร แล้วก็เราก็รู้สึกสำนึกรู้คุณแบบนี้ไปด้วยนะคะ แต่ด้วยเสียงของร้านนะคะ อันนี้เป็นร้านตำกระเทยที่พาครูพัชซี่มานะคะ ที่พาครูพัชชี่มาวันนั้นนะคะ วันนี้แพรก็มาคนเดียว <laughs> มานั่งคนเดียว แต่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหาร คือไปไหนมาไหนคนเดียวค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วทีเนี้ยแต่ก่อนเนี่ย คือเห็น อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนติดโทรศัพท์มาก อันนี้สังเกตตัวเองนะคะ เป็นคนที่ติดโทรศัพท์มากๆเลย เวลาที่แพรเล่น ไปกินข้าวหรือว่าไปอย่างถ้าไปทานคนเดียวเนี่ยค่ะ <coughs> ต้องทานค่ะ เพราะว่าการทานอาหารคนเดียวแปลว่ามันก็ดีนะคะ ดีเหมือนกันเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองนะคะ ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวหรือว่าทานอาหารเนี่ย ก็จะชอบเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม ตอนที่ทานเนี่ยก็คือเล่นไปด้วย กินไปด้วย เล่นไปด้วย แต่วันนี้เพิ่งเห็นตัวเองแบบชัดเจนมากนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ทานกับแฟนแบบนี้เนาะ แล้วทีเนี้ยการที่เราออกมาคนเดียวเนี่ยค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ เหมือนเราได้เห็นตัวเอง คือแพรไม่หยิบโทรศัพท์เลยทุกคน คือวางทิ้งไว้เฉย เอาขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแป๊บนึงค่ะ หลังจากนั้นแพรก็วางไว้แล้วแพรก็กินกินอย่างเดียว กิน เราก็เลยเห็นความรู้สึกที่ว่า การที่เราได้สัมผัสการกินแบบกินจริงๆอ่ะ มันรู้สึกยังไงนะคะ การได้ลิ้มรสอาหารในขณะที่เราไม่เอา เขาเรียกว่าอะไร เอาโฟกัสของเราหรือว่า เอาสิ่งคือให้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ เวลาที่เราทานอาหารแล้วก็ทานไปมันได้รสชาติอาหารที่มันควรจะได้จริง ๆ ทุกคน อันนี้เป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะคะ อันนี้มันน่าจะเกิดจากการที่เราฝึกสมาธินี่แหละ เพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติ แพรก็เพิ่งเห็นตัวเองวันนี้นะคะ แต่ก่อนนี้เราก็ อย่างที่บอกว่าเราก็ชอบเล่นชอบเล่นนะคะ ทีนี้นะคะทุกคน มาวันที่ 8 แล้วเนาะ อย่างที่ แพรบอกไปเมื่อวานนะคะ ว่าแพรอยากจะพูดถึง เรื่องของอาหารมหัศจรรย์นะคะ ทีนี้มาถึง Day 8 แล้วทุกคนค่ะ คนที่ปฏิบัติมานะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 นะคะ ก็รับรองว่าก็จะมีอะไรที่เรารู้สึกเปลี่ยนแปลงอยู่เนาะ เพราะว่าในตอนเช้าก็อย่างที่บอกว่าเราเขียนขอบคุณในตอนเช้านะคะ แต่ว่าการขอบคุณเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะแค่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ทุกคน คนสำเร็จหรือว่าคอร์สหลาย ๆ คอร์สเรียนที่แพรไปเรียนมาเนี่ย การขอบคุณเนี่ยก็คือเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างมาก คือมันจะทำให้เราเห็นในสิ่งที่เรามีณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เสียงชัดไหมเนาะ โอ้ อาย สักครู่นะคะ นะคะ ทุกคน ทีนี้ แต่อยากจะบอกว่า อันนี้เป็นอะไรที่พีคมาก <laughs> ไม่ใช่พีคหรอก เหมือนประมาณว่ามันเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เป็นสิ่งนี้เราเคยทำมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กเลย ถ้าใครยังจำความได้เนี่ยก็จะเห็นในตอนที่เราเป็นเรียนอนุบาลหรือว่าเรียนชั้นประถม เราจะมีการขอบคุณนะคะ ก่อนที่เราจะทานอาหารกลางวันนะคะแพรจำได้อยู่ว่าทุกโรงเรียนจะสอนให้เราขอบคุณในการทานอาหาร คือ ขอบคุณอาหารกลางวันจำไม่ได้แล้วว่า เราบอกว่าอะไรเราท่องว่าอะไรไปจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าแพรจำได้อยู่ก็คือว่า เราจะมีการขอบคุณในทุกๆวัน แล้วก็ตอนที่เราไปปฏิบัติธรรมก็จะมีเหมือนกันนะคะ ซึ่งการขอบคุณเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ทรงสอนมาเรานานมากแล้วนะคะตั้งแต่เนิ่นนานแล้วเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับการขอบคุณแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก ทีนี้นะคะการขอบคุณอาหารก่อนกินเป็นธรรมเนียมที่มีมาเป็นพันๆปีแล้ว ย้อนหลังไปได้ถึงชาวอียิปต์โบราณโน่น <laughs> ด้วยชีวิตอันเร่งรัดในศตวรรษใน ที่ 21 นี้นะคะ คนส่วนใหญ่แทบไม่ใส่ใจ การขอบคุณอาหาร แต่การกระทำง่ายๆก่อนการกินและการดื่มเช่นนี้เป็นโอกาสดีๆที่นำมาใช้ในการสำนึกรู้คุณ ซึ่งจะเพิ่มความมหัศจรรย์ในชีวิตเป็นทวีคูณนะคะ การสำนึกรู้คุณอาหารเนี่ยจะสามารถเพิ่มความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณเป็นทวีคูณนะคะ ทุกคนค่ะใครเข้ามาฟังทุกคนได้ยินเสียงแพรชัดไหม พอดี ที่ร้านเขาจะเปิดเพลงนะคะ แต่ว่าตรงที่แพรนั่งเนี่ยคือเสียงมันก็จะดังนิดนึงนะคะ จะดังนิดนึงแต่ว่าแพรใช้ไมค์ทีเนี้ยแพรก็เลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปในเสียงของที่แพรไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ ยังไงถ้าใครได้เข้ามาฟังบอกแพรด้วยเนาะ โอเคทีนี้นะคะ ลองนึกถึง ถ้ามองไม่ออก เวลาที่เราทานข้าวเราควรสำนึกรู้คุณตรงไหนเนี่ย ให้ลองนึกถึงในเวลาที่เราหิวข้าวแบบมากๆนะคะทุกคนหิวมากๆเลยแล้วทีเนี้ยเราไม่สามารถทานข้าวได้ในตอนนั้นหรือ เราไม่มี อาหารทานหรืออย่างไรก็ตามที่เราอยู่บนรถ ที่เราไม่สามารถที่จะทานได้ณขณะนั้น สิ่งแรกที่จะส่งออกมาก็คือเรื่องของการแสบท้อง หรือถ้าหิวมากๆนะคะทุกคนจะรู้ว่าเราจะประสาทสัมผัสของเราอะไรต่างๆเนี่ยในการรับฟังหรืออะไรเนี่ยมันจะเหมือนทำงานผิดเพี้ยนไปหมดนะคะอันนี้คือเรื่องจริงเลย จิตของเราก็จะไม่สงบนะคะเพื่อให้การสำนึกรู้คุณอาหารมากขึ้นใช้เวลาสักนิดคิดถึงผู้คนที่ทำให้คุณมีอาหารกิน และทนุถนอม บำรุงนะคะผลไม้และผักเหล่านั้นด้วยการรดน้ำเป็นประจำยังมีผู้คนในแวดวงขนส่งที่ต้องขับรถเป็นทางระยะไกลทั้งวันทั้งคืนทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันด้วยความกลมเกลียวเพื่อให้มั่นใจว่าผลไม้และผักทั้งหมดที่ได้รับส่งตรงถึงบ้านจะหากินได้ตลอดปีนะคะ เราคิดถึงผู้เลี้ยงสัตว์เพื่อขายเนื้อชาวประมงเจ้าของฟาร์มผลิตภัณฑ์นม ผู้ปลูกกาแฟและใบชา คือให้เรานึกถึงบุคคลเหล่านี้ให้นึกถึงถ้าเรานึกจะขอบคุณอะไรไม่ออกเนี่ยให้เรานึกถึงคนที่เขา ปลูกคนที่เขาเลี้ยงนะคะกว่าเราจะได้กินอาหารแต่ละอย่างเนี่ยกว่าจะมาถึงเราเนี่ยค่ะคือใช้เวลามากทุกคน อาหารคือของกำนันเป็นของกำนันจากธรรมชาติเพราะจะไม่มีอะไรให้เรากินเลยหากธรรมชาติไม่จัดสรรดินธาตุอาหารและน้ำเพื่อการปลูกและการทนุบำรุงอาหารถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีอาหารเช่นกันพืชผักสัตว์และชีวิตมนุษย์เราใช้น้ำปรุงอาหารปลูกและทนุบำรุงอาหารดูแลรักษาสวนนะคะ ถ้าไม่มีอาหารและน้ำเราจะอยู่ที่ไหนกันนะที่แน่ๆเราคงไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ลองนึกดูดิว่า ลองนึกดูนะคะว่าถ้าโลกของเราใบนี้ไม่มีน้ำ <laughs> ไม่มีอาหารไม่มีธรรมชาติแน่นอนว่าเราก็คงอยู่ไม่ได้ใช่ไหม โอเคเราอยู่ไม่ได้ละ เรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็คือเวลาที่คุณสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะแต่การสำนึกรู้คุณเนี่ยยังส่งผลไปถึงเสบียงของโลกด้วยถ้ามีผู้คนจำนวนเพียงพอรู้สึกสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำก็จะไปช่วยให้ผู้คนที่อดอยากและขาดแคลนได้จริงๆด้วยกฎแห่งแรงดึงดูดและกฎแห่งแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาของนิวตัน แรงกิริยาของการสำนึกรู้คุณจำนวนมหาศาลต้องทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาจำนวนมหาศาลเท่าเทียมกัน พูดไปถึงวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ทุกคน แพรอยากจะบอกว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราคุยกันจบก่อนนะแล้วแพรจะเฉลยให้ฟัง โอเค ในยุคโบราณนะคะเขาเชื่อกันว่าพวกที่เขาสรรเสริญอาหารและน้ำด้วยการสำนึกรู้คุณเนี่ยจะช่วยทำให้อะไรก็ตามที่เขากำลังสรรเสริญนั้นบริสุทธิ์ขึ้น และเมื่อคุณมองดูทฤษฎีการค้นพบต่างๆที่กลศาสตร์ เดี๋ยวนะคะ และเมื่อคุณมองดูทฤษฎีและการค้นพบต่างๆนะคะอย่างเช่นผลของผู้สังเกตหรือคนโบราณก็น่าจะถูกต้องอย่างยิ่งผลของผู้สังเกต นะคะในตอนนั้นก็คือ เวลาที่เขา ต้องการน้ำอันบริสุทธิ์อะค่ะแค่อยากจะเปิดคลิปหนึ่งให้ทุกคนดูจังเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเวลาจะพอหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวสักพักหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวแพรกลับไปบ้านก่อนเนาะแพรจะเปิดคลิปคลิปหนึ่งให้ทุกคนได้ดูคลิปนั้นจะเป็นคลิปที่เขาสื่อถึงว่าน้ำกับอาหารเนี่ยมีพลังงานอย่างไรนะคะเหมือนกับว่าปกติเราจะรู้ว่าน้ำมีประโยชน์แหละเราจะใช้อาบใช้กินใช้ทำอาหารโน่นนั่นนี่นะคะแต่ทีเนี้ยค่ะเรื่องมหัศจรรย์มันอยู่ตรงที่ ได้มีการทดลองว่า น้ำเนี่ยเขาสามารถรับรู้ สัมผัสหรือว่าคำพูดของเราเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อน้ำมากแค่ไหนนะคะปรากฏว่าเขาก็เลยให้เอาน้ำเนี่ยค่ะใส่ขวดแก้วนะคะเพื่อทดลอง น้ำกระปุกหนึ่งนะคะขวดหนึ่งเนี่ย แก้วหนึ่งเนาะ <laughs> เขียนคำว่าเกลียดนะคะแล้วอีกแก้วหนึ่งนะคะเขียนคำว่ารักแล้วก็พอเราเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยค่ะมันเป็นการส่งพลังงานผ่านตัวเราคือถ้าเดินผ่านแก้วเนี้ยถ้าเป็นเกลียดฉันเกลียดเธอนะอะไรอย่างเงี้ยใส่อารมณ์แล้วก็ถ้าเดินผ่านอีกแก้วนึงถ้าเห็นคำว่ารักก็คือจะบอกรักว่าฉันรักเธอนะโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราพูดกับคนคนหนึ่งอ่ะ ปรากฏว่าหลังจากที่ทดลองไปแล้วนะคะเม็ดน้ำอ่ะ เขาเรียกว่าตัวคริสตัลหรือเปล่าแพรก็ไม่มั่นใจเนาะเดี๋ยวแพรจะไปเปิดให้ทุกคนดูอีกทีตัวนั้นนะคะปรากฏว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก แก้วที่เกลียดอะที่เราเขียนคำว่าเกลียดอะค่ะปรากฏมันแตกกระจุยกระจายคือเขาใช้กล้องส่องอะมันไม่เป็นเม็ดอะค่ะมันแตกกระจายไปหมดเลยแต่ต่างกันมากกับแก้วที่เขียนคำว่ารักนะคะแล้วเราส่งพลังงานให้เขาบ่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นแบบรูปแบบสวยมากเลยทุกคนอันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอันนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจมากมันจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าการที่เราสื่อสารออกไปหรือเรากระทำในตอนนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยคือการสำนึกรู้คุณเนี่ยมันมีพลังงานมันมีคุณค่ามากแค่ไหนนะคะเพราะว่าบางคนถ้าได้ฟังไปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้แบบนี้ใช่ไหมแต่แท้จริงแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นแล้ววิทยาศาสตร์ ก็สื่อให้เห็นแล้วก็ทดลองให้เห็นแล้วนะคะอย่างตัวแพรเองแพรก็เห็นแล้วเห็นจน คือไปเห็นไปศึกษาแล้วจนเข้าใจว่ามันใช่จริงๆมันใช่อย่างที่เขาบอกจริงๆเราก็เลยต้องออกมาเผยแพร่นะคะเราก็เลยออกมาแบบแบ่งปันให้กับผู้คนได้รู้มากขึ้นนะคะตอนนี้ที่แพรไลฟ์อยู่เนี่ยอาจจะมีบางคนที่รับรู้ สัมผัสได้เข้าใจจริงๆแต่อาจจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่แพรพูดถึงอะไรนะคะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกหรือว่าระยะเวลาของแต่ละคนที่เราจะมาเจอกันเหมือนกันเนาะ ทีนี้แพรก็เลยทำคอร์สนี้ขึ้นมานะคะเพื่อเก็บเป็นตำนานในชีวิตเลยว่า ถ้ามีคนได้เข้ามารู้จักฉันหลังจากเนี้ยเขาจะต้องได้เรียนรู้จากตรงนี้นะคะปฏิบัติตามรอยของรอนด้าเบิร์นนะคะเขาจะต้องได้เรียนรู้จากตรงนี้แล้วก็เริ่มปฏิบัติเราเริ่มทำกันเรื่อยๆนะคะอย่างตัวแพรเองเนี่ยแพรก็มีหลายคอร์สที่แพรตั้งขึ้นใช่ไหมมีหลายคอร์ส ก็จะเกี่ยวกับ จิตวิญญาณด้วยนะคะจิตวิญญาณเนี่ยมันผ่านการฝึกฝนของตัวเราด้วยนะคะเหมือนกับว่ามันอยู่ในช่วงที่แพรกำลังฝึกฝนแล้วอยากจะทำมันไปเรื่อยๆแล้วเราอยากจะทำตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองสัมผัสหรือว่าได้ทดลองทำจริงๆอย่างคอร์สนี้นะคะที่ทุกคนได้เข้ามาปฏิบัติเนี่ยแพรก็อยากให้ทุกคนมันเป็นคอร์สแพรตั้งใจจัดทำเป็นคอร์สฟรีเพื่อที่จะให้เราปฏิบัติได้จริงๆนะคะโดยไม่คิด ไม่คิดราคาไม่คิดอะไรเพราะว่าแพรก็ได้ไอเดียนะคะจากหนังสือ The Magic เนาะทุกคนอาจจะมองเห็นเป็นกลับด้านนะคะ ถ้าใครสะดวกเนี่ยสามารถไปซื้อได้นะคะตามร้านหนังสือหรือว่าเราสามารถสั่งได้ อันนี้แพรสั่งมาจาก Shopee นะคะทุกคนสามารถสั่งได้เลย ถ้าใครอยากจะ ปฏิบัติตามเราเลยแบบง่ายๆนะคะยังไม่ชอบอ่านอย่างเงี้ยก็สามารถดูในคอร์สเข้ามาในคอร์สของเราได้นะคะก็เข้ามาได้ก็ทักแพร inbox มาเลยนะคะหรือไม่ก็ทุกคนสามารถฟังเป็นหนังสือเสียงได้อีกทางหนึ่งนะคะก็คือที่ช่อง YouTube แต่ว่า YouTube เนี่ยไม่ใช่แพรอ่านเนาะก็จะเป็นบุคคลคนอื่นนะคะแพรเริ่มแรกแพรก็เข้าไปดูใน YouTube นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ และทีนี้นะคะเขาบอกว่าหากเวลาใดในระหว่างวันเนี่ยคุณเกิดลืมคำกล่าวมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ก่อนกินอาหารหรือดื่มอะไรก็ตามนะคะ จากนั้นนะคะทันทีที่นึกได้เนี่ย สวัสดีค่ะพี่ต้นสวัสดีค่ะ กำลังจะจบไลฟ์พอดีเลยค่ะ มาทันช่วงสุดท้ายพอดีเลยสวัสดีนะคะทานข้าวหรือยังทางโน้น เดี๋ยวเราต่อนะคะ ทีนี้ ในระหว่างวันเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราลืมเนาะเราลืมเราจะทำยังไงทีเนี้ย ถ้าสมมติว่าเรานึกขึ้นได้ละเราลืมขอบคุณให้หลับตาค่ะให้เราหลับตาแล้วก็นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ตอนที่เรากำลังดื่มน้ำเราทานข้าวนะคะเรากำลังทานอยู่อย่างเงี้ยให้เรานึกถึงตรงนั้นนะคะแล้วก็ทำการ ให้ความรู้สึกแบบซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณนะคะ มาถึงบทสรุปแล้วนะคะสำหรับวันที่8นะคะเราจะทำอะไรบ้างก็ปฏิบัติเหมือนเดิมนะคะก็คือเขียนขอบคุณในสิ่งดีๆที่มีอยู่ณปัจจุบันนะคะ10อย่าง พร้อมกับอ่านแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณเนาะมหัศจรรย์ก็คือวันที่1นะคะแล้วอันที่2นะคะก่อนกินอาหารหรือดื่มอะไรในวันนี้นะคะให้หยุดพิจารณา สิ่งที่คุณกำลังจะกินหรือดื่มแล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ในใจ หรือกล่าวดังๆก็ได้ว่าขอบคุณ ถ้าต้องการ คุณอาจจะโรยละอองมหัศจรรย์ในอาหาร อันนี้มันเป็นความเชื่อของคุณลอนดาเบิร์นนะคะ ซึ่งเขาปฏิบัติ ซึ่งการที่เขาทานอาหารเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาจะโปรยเครื่องปรุงอะค่ะผ่านปากของเขา เพราะว่าเขารู้ว่าวาจาของเราเนี่ยมีอิทธิพลใช่ไหมมีอิทธิพลต่อน้ำต่ออาหารต่อ ทั่วๆไปมากเลย พลังงานทั่วๆไปนะคะ เขาก็เลยใช้คำพูดของเขานะคะ ในการที่จะเอาเป็นเครื่องปรุง ในการขอบคุณเนี่ยก็คือเราเอาเหมือนโรยบนอาหาร อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อเนาะแล้วแต่ใครเนาะไม่ว่ากัน แล้วทีนี้นะคะก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นึกถึงสิ่งที่ดีที่สุดระหว่างวันพร้อมกับกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ กล่าวขอบคุณในสิ่งที่ดีที่สุด โอเค โอเคนะคะทุกคน <sighs> แพรอยากจะบอกว่า แพรอยากจะบอกอย่างนี้ว่าแพรนั่งอยู่ที่ร้านเนี่ยตามจริงแล้วแพรก็อยากกลับไปไลฟ์ที่ห้องนะคะที่บ้าน แต่ทีเนี้ยก็เหมือนได้ออกมาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เสพบรรยากาศดีๆมากกว่า แต่ทีเนี้ยรู้ไหมวิธีการที่แพรนั่งไลฟ์ตรงเนี้ยค่ะแพรต้องแยก <laughs> ประสาทส่วนเนี้ยเพราะว่าเสียงดังของเพลงนะคะ ที่อื่นก็มีแสงน้อยก็ไม่ได้อีกเนาะแล้วก็เลยอยากให้เห็นตรงเนี้ยเป็นเพลงด้านหลังของเพลงด้านหลังของแพรเนี่ยตรงเนี้ยหลังกำแพงเนี้ยไปค่ะ จะเป็นดนตรีสด <laughs> แล้วเราก็ พูดถึงเรื่องเนี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าเสียงอ่ะมันเข้าไป ตรงเนี้ยดังหรือเปล่านะคะแต่ว่าตัวเราเนี่ยต้องแยกประสาทสัมผัสแบบเต็มที่ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองเนาะในการที่ไลฟ์ผ่านแบบอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า ตามจริงอ่ะเราก็อยากให้ทุกคนแบบฟังเพลงผ่อนคลายผ่อนคลายอ่ะเนาะผ่อนคลายไปอย่างนี้นะคะก็มีผล ต่อสมองของเรามากเลยทีนี้ค่ะเดี๋ยวแพรกลับไป นะคะคืนนี้แหละเดี๋ยวแพรจะเปิดคลิปหนึ่งนะคะคลิปหนึ่งที่เขาพูดถึงพลังงานคำพูดของเราเนี่ยค่ะที่ พูดกับน้ำนะคะกับอาหารด้วยกับข้าวด้วยนะคะกับเขาใส่ข้าวลงไปนะคะแล้วก็ พูดกับข้าวคำว่าเกลียดกับคำว่ารักเนี้ยต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวกลับไปเนี้ยเดี๋ยวแพรจะเปิดให้ทุกคนได้ฟังเนาะ ได้ดูด้วย ทีเนี้ยเราจะได้เข้าใจถึงพลังงานในตัวเราเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อให้การปฏิบัติการมหัศจรรย์เนี่ยเป็นไปด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยอันนี้คือเกี่ยวกับแพรล้วนๆเลยแพรเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆอ่ะถ้าอะไรที่แบบมีอะไรที่มองไม่เห็นหรืออะไรเงี้ยเราก็ชอบศึกษาเราชอบหาเหตุผลเราชอบมีวิทยาศาสตร์มาช่วยนะคะมาช่วยสนับสนุนความคิดของเราความสงสัยของตัวเราซึ่งบางครั้งเราก็รู้แหละว่าบางสิ่งบางอย่างมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าวิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะคะแต่อันไหนที่พิสูจน์ได้แพรก็จะเอามาให้ทุกคนดูนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติการตามเล่มนี้หรือว่าใช้กฎแรงดึงดูดแล้วเข้าใจในหลักวิทยาศาสตร์ตามไปด้วยนะคะเราจะได้ทำไปพร้อมกับมันไม่ต้องมาสงสัยเหมือนแพรในตอนเริ่มแรกอะแพรทำไปแพรก็สงสัยมันจะได้เหรอหรือว่ายังไงมันจะเป็นยังไงแล้วอันนี้มันมายังไงแล้วมันเกี่ยวข้องกับสมองยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายปั๊บเรารู้คำตอบค่ะเราอยากเผยแพร่เราอยากแบ่งปันให้ทุกคนแบบได้รู้ได้ทำลองทำไปเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ประโยชน์เพื่อใครอะแต่ว่าแพรก็อยากแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะเราก็จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเราด้วยนะคะอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขเนาะ โอเค เขาว่าคนที่เหลือนี่ต้องเป็นพี่ต้นแน่ๆเลยนะคะ <laughs> วันนี้แพรมาทานข้าวนอกบ้านนะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะเดี๋ยวกลับดีกว่าเนาะ กลับแล้วนะ อยากจะให้ดูบรรยากาศข้างในจังเลยได้ยินเสียงเพลงไหมคะ เสียงเพลงด้านในแบบดังมากเลยนะทุกคนเนี่ยต้องแยก หูอีกข้างต้องขอบคุณนะคะวาจาอันประกาศสิทธิ์ของแพรเองนะคะ หูที่แบบหูของแพรที่แยกอะไรได้ชัดเจนมากนะคะได้ชัดเจนแม้บางครั้งอาจจะไปตามบทเพลงบ้างนะคะ <laughs> แต่ว่าก็สามารถแยก ประสาทนะคะในการสัมผัสสิ่งต่างๆในการรับรู้ได้ยินหรือว่าการแบ่งปันได้นะคะต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่ก็ ถือว่าออกมาข้างนอกแล้วนะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศด้านนอกบ้างอย่างนี้เนาะเพราะว่าแพรก็ไลฟ์อยู่ที่ห้องอยู่ที่บ้านเนี่ยหลายครั้งแล้วก็อาจจะเบื่อฉากไปด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าออกมาข้างนอกเพื่อให้เห็นกันเนาะ โอเคนะคะพี่ต้นขา ไปแล้ว ไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่อีกไลฟ์หน้าเนาะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะวันพรุ่งนี้ก็ขอเป็นช่วงกลางวันหน่อยเพราะว่าตอนกลางคืนอาจจะมีภารกิจนะคะได้เดินทาง ได้เดินทางนะคะแพรก็จะขอเป็นไลฟ์วันช่วงกลางวันแล้วกันนะคะเจอกันนะคะพี่ต้น วันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดี <laughs> อุ้ยบอกเข้านอนแล้วขอให้ทานอาหารได้อร่อยอร่อยนะคะวันนี้เป็น Day 8 ของเราเพื่อที่เราจะสำนึกรู้คุณในอาหารของเรานะคะการสำนึกรู้คุณเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าแพรมาแยกย่อยเนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่าเราวันวันหนึ่งอ่ะในการที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งการที่เราสำนึกรู้คุณหรือว่าการซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีเนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะมันจะทำให้เราเห็นสิ่งที่เรามีณปัจจุบันนะคะเรามองดูก็ได้อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอน นี่เดี๋ยวนะแพรจะอ่านให้ดูบทความเนี้ย คือแพรชอบมากนะคะเรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วเราร้องไห้อ่ะเรา <laughs> มีความปิติอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะ ว่ายังไงนะคะ เราพึงลุกขึ้นขอบคุณเพราะหากเราเรียนรู้อะไร <laughs> เราพึงลุกขึ้นและขอบคุณเพราะหากเราเรียนรู้อะไรไม่ได้มากนัก ในวันนี้อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างและหากเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เจ็บป่วย และหากเราเจ็บป่วยอย่างน้อยเราก็มีชีวิตอยู่เช่นนั้นเรามาขอบคุณกันเถิดเห็นไหมคะถ้าเลือกที่จะมองสิ่งดีๆสิ่งดีๆก็อยู่ ในตัวของเรานี่เองนะคะ อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ไม่ต่างไปไหนเลย พูดแล้วจะร้อง สิ่งดีๆสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดนะคะก็คืออยู่ที่ตัวเรา ถ้าวันนี้ยังสับสนหรือว่ามองหาหนทางไม่เจอนะคะแพรอยากจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือ ให้ทุกคนกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะเพียงแค่ทุกคนนิ่งๆนะคะนิ่งก่อนนิ่งสงบใจสงบจิตสงบใจสงบทุกอย่างไว้ก่อน แล้วทุกคนจะเห็นลมหายใจของตัวเองได้ชัดเจน ลมหายใจที่เป็นลมหายใจจริงๆที่มันจะบอกเราว่าเราควรจะทำอะไรนะคะก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะคะ โอเค ไลฟ์นี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ต้นขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามขอบคุณมากมายเลยค่ะเดี๋ยวยกให้เป็นแฟนคลับ ตัวยงนะคะในวันที่เพจนี้ก็อาจจะเจริญเติบโตในวัย ภายภาคหน้านะคะ ก็คงเป็นพี่ต้นนี่แหละที่เป็น ตั้งแต่แรกเริ่มในการทำเพจของแพรนะคะแล้วก็มาเรื่อยๆนะคะโอเคเนาะไปแล้วสวัสดีค่ะ โอ้ย